ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดและภาคอีสานเลยก็ว่าได้นะครับ ร้อน ครับเขาว่ากระจกหนา 25 มิล ตอนนี้นะครับบดก็กำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่ตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งตัวเมืองร้อยเอ็ดของเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวเดิมมากมายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็มีแลนด์มาร์คแห่งใหม่เกิดขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดและภาคอีสานเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้นะครับบดก็มาที่ดินั่นก็คือ street art
สำหรับนักท่องเที่ยวสายโพสท่าสายอัพรูปและสาย blah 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 ที่มาเที่ยวร้อยเอ็ดนะครับ ต้องพลาดไม่ได้เลยกับ street art เมืองร้อยเอ็ด แลนด์มาร์คสุดจ๊าบกับผลงานกราฟฟิตี้บนกำแพงที่ยาวที่สุดในอีสาน ที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์ความเป็นร้อยเอ็ดผ่านผลงานศิลปะ ให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาเช็คอินและถ่ายภาพกันแบบเพลินๆไปเลย ส่วนพิกัดนะครับตั้งอยู่บนถนนคูเมืองทิศตะวันตก ติดสวนเฉลิมพระเกียรติภูมิพลมหาราชาเมืองร้อยเอ็ดครับ
ร้อน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ สู้แดด <laughs> ถ่ายภาพนะครับ ไหนๆก็มาถึงแล้ว มาผิดเวลาจริงๆ
และแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ทุกคนต้องมาให้ได้นั่นก็คือ ร้อยเอ็ดทาวเวอร์ โดยการออกแบบของหอชมเมืองนี้นะครับ มีลักษณะเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองร้อยเอ็ด นั่นก็คือโหวด ซึ่งมีทั้งหมด 35 ชั้น ความสูงทั้งสิ้น 101 เมตร ตามชื่อจังหวัดร้อยเอ็ด ชื่อเมืองร้อยเอ็ดนะครับ มีที่มาจากตำนานอุรังคธาตุว่าเมืองร้อยเอ็ดประตู เพราะเป็นเมืองใหญ่มีบริวารถึงร้อยเอ็ดเมือง กับประตูเมืองร้อยเอ็ดประตูนั่นเอง มาที่ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งจัดอยู่ชั้น 2 โดยในชั้นนี้นะครับก็จะมีจุดขายตั๋ว จอวิดีทัศน์ขนาดใหญ่ มีจุดนั่งพักคอยในช่วงเวลาที่รอขึ้นไปบนหอ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆและชมการจัดแสดงนิทรรศการในเรื่องความเป็นมาของเครื่องดนตรีโหวดและหอโหวดชมเมืองร้อยเอ็ดในปัจจุบัน
ทุกคนครับฉากนี้เขาบอกว่ามันมีที่ให้สแกน เดี๋ยวเรามาสแกนดูว่ามันจะเป็นยังไง
ครับผมเดินขึ้นไปถึง 35 นะครับ แล้วก็ลงลิฟต์ชั้น 29 นะฮะ เดินลงมา ใช่ครับลิฟต์จะรอที่ชั้น 29 นะครับ ลิฟต์
จากกล้องส่องทางไกลนี้ครับเขาบอกว่าจะเห็นผาน้ำย้อยนะครับ แต่ว่าวันนี้ โอ้โห หมอกเยอะมาก
ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่เห็นผาน้ำย้อย แต่เราก็สามารถชมวิวสวยๆของเมืองร้อยเอ็ดได้ และสถานที่ที่บดกำลังแพนกล้องไปอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นก็คือ พระพุทธรัตนมงคลมหามุนี หรือหลวงพ่อใหญ่ปางประธานพร ซึ่งมีความสูงเป็นอันดับ 4 ของประเทศไทย ประดิษฐานอยู่ณวัดบูรพาภิราม ไม่รอช้าเราไปขึ้นสกายวอล์กกันเลย โดยระหว่างทางที่ขึ้นไปบนที่นั่งพักคอยก่อนขึ้นสกายวอล์กนะครับ จะประดับตกแต่งไปด้วยดอกอินทนิลบก ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำเมืองร้อยเอ็ด โดยจะออกดอกในช่วงหน้าร้อนของปี
ครับเขาว่ากระจกเนี้ย หนา 25 มิล นะครับ แต่ว่าสามารถรับน้ำหนักได้ 1 ตันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมหนัก 900 กิโลแล้ว <laughs> คอยดูมาวัดใจกันจะกล้าไหม นี่คนตัวเล็กนิดเดียวเอง
และในชั้นที่สูงสุดของหอโหวดคือชั้น 35 พุทธพิมานมงคล ถ้าสังเกตจากภายนอกก็จะเป็นทรงโดมแบบนี้นะครับ โดยที่ภายในจะไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพ เนื่องจากเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธมิ่งเมืองมงคล พระพุทธรูปประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ชั้น 29 นะครับ เป็นชั้นสำหรับรอลิฟต์ลงไปด้านล่างนะครับ ภายในชั้นนี้ก็จะมีตู้กดน้ำและอาหาร สามารถมานั่งหย่ำย้ำชิวๆกับบรรยากาศเมืองร้อยเอ็ด และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยกับอาหารของอวัยวะที่ 33 ของเรานั่นก็คือปลั๊กชาร์จมือถือ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในห้องน้ำที่ วิวดีที่สุดในร้อยเอ็ดนะครับ โอ้โห
ถ้าห้องน้ำเป็นสกายวอล์กด้วยน่าจะเดินเข้าห้องน้ำไม่ทัน และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดของวันนี้ เมื่อมาถึงด้านล่างแล้ว สามารถกินเที่ยวไปเรื่อยๆได้ โดยในชั้นนี้นะครับจะเป็นการออกร้านเกี่ยวกับของฝาก มีทั้งร้านกาแฟของกินของใช้ ชุดผ้าไหมสาเกต และไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือ ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา สามารถเลือกซื้อเป็นของฝากให้กับคนในครอบครัว ให้เพื่อนหรือป้าข้างบ้านได้เลยนะครับ
เสร็จจากเที่ยวหอโหวดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาไหว้ ศาลหลักเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
สำหรับศาลหลักเมืองร้อยเอ็ดนะครับ นับว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ชาวเมืองร้อยเอ็ดจะมากราบสักการะขอพรอยู่เป็นประจำ โดยคนที่นี่เชื่อว่าเจ้าพ่อจะช่วยดลบันดาลให้ชาวเมืองมีความสุข คิดสิ่งใดก็จะสมดังปรารถนา และใกล้ๆกันกับบึงพลาญชัยนะครับ ก็จะมีสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำซึ่งที่นี่นะครับก็จะเป็นศูนย์รวมปลาน้ำจืดพันธุ์ต่างๆในภาคอีสานนะครับ รวมถึงที่อื่นจากประเทศไทยด้วย โดยไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็จะมีอุโมงค์ปลานะครับที่ให้เราสามารถเดินลอดเข้าไปเพื่อชมปลาแหวกว่ายไปมาได้ น้องรู้สึกยังไงกับการเรียนออนไลน์บ้างครับ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ เวลาครูพูดหนูก็ตั้งกล้องแล้วหลับไปเลยค่ะ
บนแดนดินถิ่นอีสานที่ราบสูงแห่งนี้ จังหวัดร้อยเอ็ด มุมสูงบนหอโหวดทำให้ผมรู้ว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องออกไปค้นหาด้วยตัวเอง และเมื่อทุกคนได้มาเยือนณที่แห่งนี้ ผมเชื่อครับว่าเมืองร้อยเอ็ด เมืองเกินร้อยแห่งนี้จะนำพาความสุขมาให้ทุกคนอย่างแน่นอนครับ Fall in love another way.